สวัสดีครับรายการข่าวสดสายตรงกับ VOA ภาคภาษาไทยออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ตามเวลาประเทศไทยมีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณทรงพจน์สุภาผลร่วมกันดำเนินรายการนะครับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ ไต้ฝุ่นทกซูรียกระดับกำลังขึ้นฝั่งจีนหลังถล่มไต้หวันและฟิลิปปินส์ คิมจองอึนอวดคลังขีปนาวุธต้องห้ามของ UN ให้ผู้แทนรัสเซียและจีนเข้าชม รอยเตอร์รายงานรัฐสภาไทยเตรียมประชุมเลือกนายกอีกครั้ง 4 สิงหาคม และปฏิวัติในประเทศไนเจอร์ป่วนผู้สนับสนุนรัฐประหารเข้าทำลายตึกของพรรครัฐบาล นอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังมีรายงานเชิงวิเคราะห์เกี่ยวกับผลสำรวจทั่วโลกนะครับที่มีทัศนคติแง่ลบต่อจีนสูงสุดเป็นสถิติใหม่และช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับมาดูวงการฮอลลีวูด และสาเหตุว่าทำไมถึงมีหนังและซีรีส์เกี่ยวกับชาวเอเชียเยอะขึ้นทั้งหมดในรายการวันนี้ครับ ครับคุณสมพศข่าวแรกนะครับจะไปเริ่มกันถึงการสู้รบที่ดุเดือดในเมืองโอเดสซาของบริเวณของยูเครนนะครับรายงานข่าวเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับก็ไปอัปเดตสถานการณ์กันนะครับ การสู้รบระหว่างกองทัพมอสโกกับกองทัพของกรุงเคียฟในพื้นที่ภาคใต้ของยูเครนดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดนะฮะ ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวว่าการสู้รบยกระดับความรุนแรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญตามรายงานของสำนักข่าว AP นะครับ เจ้าหน้าที่ยูเครนรายหนึ่งเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียได้ทำการยิงขีปนาวุธเข้าใส่เขตปกครองโอเดสซาตลอดช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย1รายนะครับโอเล่ไคเปอร์ผู้ว่าการเขตปกครองนี้กล่าวว่าการโจมตีสร้างความเสียหายให้กับอาคารด้านความมั่นคงแห่งหนึ่งรวมทั้งยุทโธปกรณ์ที่คลังสินค้าอีกแห่งหนึ่งนะครับและมีรถยนต์2คันเสียหายด้วยโดยระบุว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธออกมาจากเรือดำน้ำในทะเลดำนะฮะรายงานข่าวเปิดเผยได้ว่ากองทัพอากาศยูเครนยิงขีปนาวุธ1ลูก ของได้ยิงขีปนาวุธของรัสเซียเนี่ยตกนะฮะขณะที่ระบบป้องกันการต่อต้านการโจมตีทางอากาศก็สามารถยิงโดรนของรัสเซียตกไป8ลำด้วยกัน
ครับ
นอกจากนั้นครับ AP รายงานว่ามีการสู้รบเกิดขึ้นในหลายจุดตามแนวหน้าของการรบระยะทางประมาณ 1,000 กิโลเมตรนะครับ ขณะเดียวกันประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกมากล่าวสรรเสริญเหล่าวีรบุรุษในกลุ่มนายทหารที่ระบุว่าทำการรับมือการโจมตีในเขตปกครองซาปอริเซียพร้อมอ้างด้วยว่ากองทหารของมอสโกไม่เพียงแต่ทำลายยุทโธปกรณ์ของกองทัพยูเครนแต่ยังทำให้ฝ่ายกรุงเคียฟประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ด้วย ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการโจมตีโต้กลับของยูเครนเมื่อต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ทหารยูเครนทำการรุกคืบเพื่อยึดคืนพื้นที่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียไปได้มากนะฮะ และปูตินก็ออกมาย้ำบ่อยๆว่ายูเครนเป็นฝ่ายที่สูญเสียอย่างหนักโดยไม่ได้นำหลักฐานใดๆออกมาพิสูจน์ครับคุณรัฐพลครับ
ครับผมมีมุมมองด้านมรดกทางวัฒนธรรมด้วยคุณสมพศ
ครับ
เขาบอกการที่รัสเซียระดมถล่มยูเครนนั้นก็ได้สร้างความเสียหายแก่แหล่งมรดกทางวัฒนธรรมขององค์การสหประชาชาติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นการประสบกับประเทศที่กำลังอยู่ในภาวะยากจนแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนผลิตภัณฑ์ธัญพืชอย่างหนักเช่นกันนะครับด้วยเหตุนี้นะครับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจึงจัดประชุม2นัดติดต่อกันในวันพุธเพื่อหารือประเด็นสถานการณ์ในยูเครนนะครับยูเนสโกคุณทรงพจน์ซึ่งก็คือหน่วยงานที่ดูแลด้านแหล่งวัฒนธรรมนะครับ
ใช่
รายงานนะครับว่านับตั้งแต่สงครามยูเครนเกิดขึ้น เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วแหล่งมรดกโลกของยูเครนกว่า274แห่งได้รับความเสียหายไปแล้วโดย117แห่งนั้นเป็นแหล่งมรดกทางศาสนานะครับ ทางด้านลินดาโทมัสกรีนฟิลด์นะครับเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำ UN กล่าวว่าการโจมตีของรัสเซียนั้นมีผลกระทบเป็นวงกว้างต่อโลกในแง่ของอุปทานอาหารด้วยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่กำลังตกอยู่ในวิกฤตความอดอยากและเรื่องของโภชนาการอาหารที่ขาดแคลนรุนแรงนะครับเอาละครับจากเรื่องของ
ครับ ครับ
ภาวะ ทุพพโภชนาการนะมาที่ภัยอีกอย่างหนึ่งก็คือภัยธรรมชาติจากไต้ฝุ่นคุณสมพศรายงานเป็นอย่างไรเพราะเราติดตามไต้ฝุ่นทกซูรีมาหลายวันแล้วนะครับตอนนี้
อืม ครับ ใช่ใช่ก็ทางไทยเองก็กำลังจับตามองนะครับถึง
ครับ
ไต้ฝุ่นลูกนี้ว่าจะมุ่งหน้าไปทางไหนมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับพายุไต้ฝุ่นทกซูรีมีกำลังแรงขึ้นอีกครั้งในวันพฤหัสบดีนะครับขณะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีนหลังถล่มไต้หวันและพื้นที่ภาคเหนือของฟิลิปปินส์ด้วยฝนตกหนักและลม กรรโชกแรงนะครับทำให้เรือเฟอร์รี่ลำหนึ่งล่มมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 25 คนใกล้กรุงมะนิลา รอยเตอร์สรายงานว่ากำลังลมที่บริเวณใจกลางของไต้ฝุ่นทกซูรีอยู่ที่ประมาณ 187 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีการยกระดับกำลังของพายุลูกนี้ที่ทำให้จีนต้องเตรียมรับมือหนักขึ้นโดยเฉพาะหลังจากที่พายุทำให้เกิดลมพัดแรงในฟิลิปปินส์จนทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวนะครับพายุทกสุรีลูกนี้ทำให้มีประชาชนเสียชีวิตในฟิลิปปินส์ไปแล้วอย่างน้อย36คนด้วยกันนะครับคุณรัฐพล
ครับและก่อนหน้านี้นะครับพื้นที่เขตปกครองทางใต้ของไต้หวัน ก็ได้เพิ่มการสั่งปิดการทำธุรกิจธุรการต่างๆแล้วก็โรงเรียนทั้งหมดนะครับพร้อมออกคำสั่งเตือนความเสี่ยงเหตุดินถล่มและน้ำท่วมหนักนะครับทั้งยังระงับบริการรถไฟที่วิ่งระหว่างภาคใต้และภาคตะวันออกของไต้หวันด้วยนะครับ
ครับ
ขณะที่ทางการนั้นก็ได้สั่งระงับเที่ยวบินทั้งภายในแล้วก็ภายนอกประเทศรวมทั้งบริการเรือเฟอร์รี่เขาบอกว่าเที่ยวบิน ระหว่างประเทศกว่า100เที่ยวไม่ถูก cancel หรือว่าก็ถูกปัญหา delay นะครับเพราะว่าปัญหาของไต้ฝุ่นลูกนี้เช่นกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับไต้หวันนั้นก็ได้สั่งอพยพประชากรกว่า
อืม ครับ
5,700 คนซึ่งส่วนใหญ่นั้นอาศัยอยู่ในพื้นที่แถบหุบเขาทางใต้และภาคตะวันออกเพื่อเป็นการระวังภัยนะครับเนื่องจากภาวะฝนตกหนักที่วัดปริมาณได้กว่า70 เซนติเมตรพายุลูกนี้ส่งผลให้เกิดภาวะไฟฟ้าดับซึ่งทำให้ประชาชนเกือบ 50,000 คนนะเกือบ 50,000 ครัวเรือนนะครับได้รับผลกระทบในไต้หวันนะครับก่อนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะเข้ามาแก้ไขปัญหาและกลับมาจ่ายไฟได้อีกครั้งหนึ่ง พูดถึงเรื่องไต้หวันก็
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยกระทบการซ้อมรบหรือไม่นะฮะมีคนตั้งคำถามเขาบอกว่ากองกำลังไต้หวันนั้นยังคงเดินหน้าทำการซ้อมรบต่อนะ
ครับ
เพื่อเป็นการฝึกการต่อต้านการบุกรุก เป็นการเตรียมตัวขนาดใหญ่ที่บริเวณหาดแห่งหนึ่งใกล้ๆกับท่าเรือไทเปโดยมีการจำลองกระบวนการขับไล่กองทัพของศัตรูด้วยกองทหารภาคพื้นดินและรถถังต่อไปหลังจากที่ไต้ฝุ่นดังกล่าวทำให้แผนการซ้อมรบดังกล่าวที่ชื่อว่าฮั่นกวงซึ่งเป็นแผนขนาดใหญ่ประจำปีของไต้หวันและการซ้อมรบทางอากาศที่เดิมมีกำหนดที่จะจัดขึ้นเมื่อวันจันทร์นั้นถูกยกเลิกไปนะครับเนื่องจากความกังวลด้านความปลอดภัยและความจำเป็นที่จะต้องจัดสรรกำลังเตรียมตัวรับมือไต้ฝุ่นนั่นเองนะครับ มาดูที่จีนบ้างนะครับ จีนนั้นคาดเดานะครับว่าทกซูรีนั้นจะขึ้นฝั่งในช่วงเช้าของวันศุกร์นะ
ครับ
ทางมณฑลฟูเจียนนะครับทางใต้ได้สั่งให้โรงเรียนธุรกิจแล้วก็โรงงานในเมือง3แห่งที่อยู่ติดทางชายฝั่งนั้นปิดทำการชั่วคราวขณะที่เจ้าหน้าที่ดูแลน้ำท่วมในเมืองเซเหมินซึ่งเป็นหนึ่งใน3เมืองดังกล่าวออกคำเตือนให้ประชาชนระวังผลกระทบที่รุนแรงจากพายุไต้ฝุ่นลูกนี้ด้วยนะครับ ทางการกรุงปักกิ่งยังได้ประกาศแผนปฏิบัติการควบคุมน้ำท่วมฉุกเฉินในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศตั้งแต่เมื่อคืนวันพุธหลังจากมีรายงานฝนตกหนักในเสฉวน กุ้ยโจวและยูนานรวมทั้งฉงชิ่งที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันนะครับขยับไปที่เกาหลีเหนือกันบ้างคุณทรงพจน์
ครับ ประธานา ผู้นำเกาหลีเหนือนะฮะคิมจองอึนก็นำรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียที่อยู่ระหว่างเยือนกรุงเปียงยางไปเยี่ยมชมนิทรรศการด้านกลาโหมนำเสนอขีปนาวุธวิถีโค้งที่สหประชาชาติสั่งห้ามพัฒนานะฮะตามการเปิดเผยของสื่อของทางการเกาหลีเหนือในวันพฤหัสบดี เซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียพร้อมคณะผู้แทนจากรัฐบาลจีนซึ่งรวมถึงสมาชิกโพลิตบูโรนะฮะซึ่งเป็นคณะกรรมการถาวรของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเดินทางเยือนเกาหลีเหนือสัปดาห์นี้เพื่อร่วมการฉลองครบรอบ 70 ปีของการสิ้นสุดสงครามเกาหลีที่กรุงเปียงยางฉลองในฐานะวันแห่งชัยชนะนะครับชอยกูต้องเป็นรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียคนแรกนะครับที่เดินทางเยือนเกาหลีเหนือนับตั้งแต่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตนะครับสำหรับเกาหลีเหนือนั้นการเดินทางเยือนของแขกจากรัสเซียและจีนถือเป็นครั้งแรกที่มีการเปิดประเทศต้อนรับบุคคลภายนอกนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด -19 นะครับ สื่อ KCNA ของรัฐบาลเกาหลีเหนือรายงานว่ารัฐมนตรีชอยกูได้นำจดหมายจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินให้กับคิมจองอึนและผู้นำเกาหลีเหนือก็ได้กล่าวขอบคุณนะครับปูตินที่ส่งคณะผู้แทนทางทหารมาร่วมงานฉลองในสัปดาห์นี้ สำนักข่าวกรุงเปียงยางยังรายงานว่าผู้นำคิมแสดงทัศนะต่อประเด็นที่มีความกังวลร่วมกันในการฝ่าฟันเพื่อปกป้องอธิปไตยพัฒนาการและผลประโยชน์ของสองประเทศนะครับจากการดำเนินการกดขี่ตามอำเภอใจของพรรคจักรวรรดินิยมและเพื่อให้ความยุติธรรมและสันติภาพระหว่างประเทศเกิดขึ้นจริง รายงานข่าวยังบอกด้วยนะครับคุณรัฐพลบอกว่าผู้นำคิมได้นำรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเนี่ยเดินทัวร์งานเทศกาลอาวุธของเกาหลีเหนือโดยภาพถ่ายที่ได้รับการเผยแพร่ออกมาแสดงให้เห็นภาพของผู้นำคิมและแขกทั้งหลายขณะชมการจัดแสดงขีปนาวุธวิถีโค้งที่ประจำไว้ที่ฐานปล่อยนะครับแล้วก็มีภาพที่เชื่อว่าจะเป็นน่าจะเป็นโดรนรุ่นใหม่ของเกาหลีเหนือด้วยรายงานข่าวบอกว่า คิมยังได้ต้อนรับหลี่หงจ้งนะครับสมาชิกโพลิตบูโรจีนแล้วก็ร่วมหารือกันโดยผู้แทนจีนมอบจดหมายจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงให้กับผู้นำกรุงเปียงยางเช่นกันครับ
ครับดูภาพเป็นการจัดใหญ่นะแล้วก็มี แขกอาวุโสนะของทั้งสองฝ่ายร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับ
ครับ
เอาละไปที่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางเศรษฐกิจและก็เทคโนโลยีระหว่างจีนกับญี่ปุ่นกันบ้างครับคุณผู้ชม รัฐบาลญี่ปุ่นนั้นได้ออกคำสั่งควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีไมโครชิปล้ำสมัยในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งถูกมองว่ามีจุดประสงค์พุ่งเป้าไปยังจีนและสะท้อนภาพการดำเนินมาตรการจำกัดต่างๆที่สหรัฐและเนเธอร์แลนด์ประกาศออกมาเมื่อเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ในคำสั่งล่าสุดรัฐบาลกรุงโตเกียวระบุว่าเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ 23 รายการนั้นถูกสั่งห้ามส่งออกตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งรวมถึงอุปกรณ์ผลิตไมโครชิปล้ำสมัยต่างๆด้วยนะครับ โยชิอากิ ทากายาม่าจาก Japan Institute for International Affairs ที่กรุงโตเกียวบอกกับ VOA ว่ามาตรการจำกัดการส่งออกล่าสุดนี้จะส่งผลกระทบต่อความสามารถของจีนในการผลิตชิปล้ำสมัยได้นะครับ สหรัฐนั้นออกคำสั่งห้ามส่งออกไมโครชิปและเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์บางรายการไปยังจีนเมื่อเดือนตุลาคมและเรียกร้องให้พันธมิตรชาติตะวันตกต่างๆนั้นดำเนินมาตรการตามที่เกิดขึ้นโดยเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์หลักๆของโลกนั้นก็ออกคำสั่งมาตรการแบบเดียวกันตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับสหรัฐประกาศว่าตนนั้นต้องการหยุดกรุงปักกิ่งไม่ให้ใช้เทคโนโลยีเพื่อจุดประสงค์ทางการทหารในการประชุมสุดยอดของกลุ่ม G7 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ญี่ปุ่นนั้นพันธมิตรทั้งหมดยอมรับความจำเป็นที่จะลดความเสี่ยงของการที่จีนใช้อำนาจทางเศรษฐกิจข่มขู่ผู้อื่นและเพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพาจีนสำหรับเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ทั้งนี้คำประกาศของญี่ปุ่นนั้นแตกต่างจากของสหรัฐและเนเธอร์แลนด์ตรงที่ไม่มีการระบุชื่อจีนในฐานะเป้าหมายของมาตรการจำกัดการส่งออกนี้แต่มีรายละเอียดเพียงว่าจะมีผลต่อ 160 ประเทศเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะครับกรุงปักกิ่งก็ได้ออกท่าทีโกรธเกรี้ยวขึ้นมาทันทีคุณสมพจน์เหมาหนิงโฆษกของกระทรวงต่างประเทศจีนบอกกับสื่อในวันที่
ครับ
24 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าญี่ปุ่นนั้นไม่สนใจต่อความกังวลอย่างรุนแรงของจีนและยืนยันที่จะเดินหน้าปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการส่งออกที่ชัดเจนแล้วว่าพุ่งเป้ามาอย่างจีน จีนบอกนะครับว่าเราจะจับตาดูผลของกระทบของมาตรการเหล่านี้และจะปกป้องผลประโยชน์ของเราอย่างแน่วแน่นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปฟังอ่านนะครับแล้วก็ติดตามรายการของ Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับได้ที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับทั้งยังตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับทั้ง
ครับ
Facebook YouTube Twitter Instagram และ Spotify ครับ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับจีนคุณทรงพจน์ผมว่ารายงานล่าสุดนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
มีการทำสำรวจความเห็นของประชาชนคุณทรงพจน์ใน 24 ประเทศที่เกี่ยวกับทัศนคติที่มีต่อจีนนะ
อืม
และผลปรากฏว่า 67% นะคร่าวๆคือ 2 ใน 3 ของประชากรวัยผู้ใหญ่ในประเทศเหล่านี้เนี่ยมีทัศนคติแง่ลบต่อจีน
ครับ
และมีไม่ถึง 28% ที่มองจีนในแง่บวกโดยในรายประเทศบางส่วนนั้นความคิดเห็นด้านลบต่อจีนอยู่ในระดับสูงสุดเป็นสถิติใหม่ด้วย
ใช่ครับ ก็เป็นรายงานที่จัดทำโดยศูนย์วิจัย Pew นะฮะหรือว่า Pew Research Center เผยแพร่ในวันพฤหัสบดีนี่เองนะฮะรวบรวมความเห็นประชากรวัยผู้ใหญ่นะฮะใน
ครับ
24 ประเทศทั่วโลกจำนวนมากกว่า 27,000 คน ระหว่างวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับถึง 22 พฤษภาคมปีนี้โดยเน้นสอบถามความเห็นที่มีเกี่ยวกับจีนแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ นักวิเคราะห์บอกว่าทัศนคติด้านลบต่อจีนในหลายประเทศเนี่ยเกิดจากการรับรู้นะครับว่าจีนเป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองการปกครองของประเทศนั้นๆตลอดจนความถดถอยด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศจีนเองนะครับ ซูซาแอนนาเฟรนซี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัย National ตงหัวในไต้หวันบอกว่าการถดถอยของสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในมณฑลซินเจียงและฮ่องกงทำให้ชาติยุโรปเนี่ยต้องมาหารือกันอีกครั้งว่าจะปรับสมดุลความสัมพันธ์กับจีนอย่างไรนะครับรวมถึงมีการเปิดรับจีนน้อยลงด้วย ส่วนคริสตินหวงนะฮะนักวิจัยของศูนย์วิจัยพิวซึ่งทำงานสำรวจชิ้นนี้ก็กล่าวกับ VOA บอกว่าเราเห็นระดับการเพิ่มขึ้นของทัศนคติด้านลบที่มีต่อจีนในประเทศรายได้สูงหลายประเทศหลังจากเกิดการระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัสนะครับคุณรัฐพล
ครับ
และเมื่อถามไปถึงบทบาทของจีนบนเวทีโลก 71% ของผู้ตอบแบบสอบถามบอกว่าจีนไม่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสันติภาพและความมั่นคงของโลกแม้ว่าที่ผ่านมาจีนพยายามวางบทบาทเป็นผู้สร้างสันติภาพทั่วโลกนะครับเช่นเข้าไปไกล่เกลี่ยข้อตกลงสันติภาพระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียรวมทั้งจัดทำแผนสันติภาพ 12 ขั้นสำหรับสงครามยูเครนด้วยนะครับ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ชี้นะครับว่าจีนยังคงล้มเหลวในการจัดการปัญหาขัดแย้งตามแนวพรมแดนของตนเองกับเพื่อนบ้านหลายประเทศซึ่งก็ย้อนแย้งกับการสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นผู้สร้างสันติภาพนะครับขณะเดียวกัน 76% ของผู้ตอบแบบสอบถามบอกว่าจีนไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศอื่นประกอบการจัดทำนโยบายต่างประเทศของจีนเองและมากกว่า 57% คิดว่าจีนแทรกแซงกิจการของประเทศอื่นมากเกินไป โดยเฉพาะในอิตาลีอันนี้น่าสนใจคุณรัฐพลเขาบอกว่า กลุ่มตัวอย่างอิตาลีเนี่ยบอกว่าจีนแทรกแซงกิจการภายในของชาติอื่นถึง 82% ด้วยกันครับ
โอ้โหได้ฟังมาเป็นชุดนะฮะในแง่ลบมีแง่บวกบ้างไหมที่มองจีนในแง่บวกอะครับ
ครับ ครับก็รายงานนี้ก็ได้ไปจัดทำมานะฮะแล้วก็มีในส่วนของทัศนคติด้านบวกต่อจีนนะครับผลสำรวจบอกว่าประเทศรายได้ปานกลางจำนวนมาก ยังคงมีทัศนคติด้านบวกต่อจีนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เคนยากลุ่มตัวอย่าง 72% เนี่ยบอกว่ามีความคิดด้านบวกต่อจีนไนจีเรีย 80% เม็กซิโก 57% นะครับซึ่งถือว่ายังเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงในประเทศรายได้ปานกลางซึ่งคริสตินหวงนะครับของศูนย์วิจัยพิวบอกว่าผลวิจัยก่อนหน้านี้ชี้นะครับว่า ประชากรในประเทศที่มีรายได้ต่อหัวต่ำเนี่ยมีความคิดด้านลบต่อจีนน้อยลงนะฮะ ประเทศรายได้กลางวิพากษ์วิจารณ์จีนน้อยลงและมีจำนวนมากขึ้นที่ชื่นชมซอฟต์พาวเวอร์ของจีน
อืม
นอกจากนี้ผู้ตอบแบบสอบถามในประเทศรายได้ปานกลางยังมองสินค้าเทคโนโลยีจากจีนว่ามีคุณภาพดีแล้วก็ยังให้คะแนนที่ดีสำหรับสินค้าเพื่อความบันเทิงตลอดจนสถาบันการศึกษาและมาตรฐานการครองชีพของประชาชนนะครับ ถึงกระนั้นก็ยังเป็นที่น่าสังเกตนะครับคุณรัฐพลว่าอัตราส่วนของผู้ที่มีทัศนคติด้านลบต่อจีนในประเทศเหล่านี้เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยเช่นกันนะครับ คราวนี้ไปอีกที่มุมหนึ่งมุมของภาพลักษณ์ของตัวผู้นำจีนคือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ
อืม
ผลสำรวจเขาบอกว่าส่วนใหญ่ใน 24 ประเทศเนี่ยที่ทำการสำรวจค่อนข้างมีความมั่นใจน้อยลงต่อความสามารถของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในการทำสิ่งที่ถูกต้องในส่วนที่เกี่ยวกับกิจการโลกนะครับ โดยอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของกลุ่มตัวอย่างในยุโรปตะวันตก อเมริกาเหนือและเอเชียแปซิฟิก บอกว่าไม่มีความมั่นใจในตัวผู้นำจีนคนปัจจุบัน ขณะที่ส่วนใหญ่ในอินโดนีเซีย เคนยา และแอฟริกาใต้นะฮะแสดงความมั่นใจในความเป็นผู้นำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบนเวทีโลกนะครับก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันคือประเทศรายได้สูงเนี่ยมั่นใจน้อยแต่ว่าประเทศรายได้ปานกลางถึงต่ำเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในตัวประธานาธิบดีสีรายงานยังบอกด้วยว่าในประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่มีทัศนคติด้านลบต่อจีนมักมีความไม่มั่นใจในตัวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงควบคู่กันไปด้วยนะครับทีนี้มาที่สหรัฐบ้างนะครับ เมื่อถามว่าประเทศใดคือภัยคุกคามอันดับหนึ่งของสหรัฐ 50% ของคนอเมริกันก็ตอบว่าจีนนะฮะ โดยในจำนวนนี้มีมากกว่า 70% เชื่อว่าจีนเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐครับคุณรัฐพล
อืม ครับน่าสนใจมากนะครับตัวเลขเยอะนะครับ
ครับ
ตามไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหตุเกิดที่ทวีปแอฟริกาคุณสงพจน์
ครับ ครับ
กลุ่มผู้สนับสนุนรัฐประหารในประเทศไนเจอร์นะครับบุก และก็สร้างความเสียหายรวมทั้งวางเพลิงแก่สำนักงานใหญ่ของพรรครัฐบาลนะครับที่นครหลวงในวันพฤหัสบดีนะครับความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพนั้นประกาศหนุนการยึดอำนาจของทหารอารักขาประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ดบาซูมนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สบอกนะครับว่านักข่าวของตนรายงานว่าเห็นควันสีดำพวยพุ่งออกจากตึกสำนักงานใหญ่ของพรรครัฐบาลหลังจากที่ผู้สนับสนุนรัฐประหารหลายร้อยคนมุ่งหน้าไปที่สถานที่ดังกล่าวโดยก่อนหน้านี้คนเหล่านั้นรวมตัวกันด้านนอกสภานิติบัญญัตินะครับในเวลาต่อมาตำรวจนั้นสามารถสลายฝูงชนได้ด้วยการยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ ผู้สนับสนุนการปฏิวัติครั้งนี้เปิดเพลงชื่นชมกองทัพบางรายโบกธงของประเทศรัสเซียและตะโกนถ้อยคำต่อต้านฝรั่งเศสซึ่งสะท้อนถึงความไม่พอใจอิทธิพลของฝรั่งเศสซึ่งเคยปกครองดินแดนแห่งนี้ในยุคจักรวรรดินิยมและบทบาทของฝรั่งเศสในภูมิภาคซาเฮลนะครับ
ครับ
ความนิยมในตัวประธานาธิบดีบาซูมนั้นได้รับผลกระทบจากความไม่มั่นคงในประเทศคุณสมพจน์
ครับ
นักรบหัวรุนแรงทางศาสนานั้นเริ่มฝังรากลึกในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาในประเทศมาลีซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของไนเจอร์และแผ่ขยายอิทธิพลมากขึ้นโดยนักรบเหล่านี้นั้นได้สังหารผู้คนไปแล้วหลายพันคนและทำให้ประชาชนต้องย้ายถิ่นฐานมากกว่า 6 ล้านคนในเขตซาเฮลนะครับ พันเอกอามาดูแอบบรามานีซึ่งเป็นผู้อ่านแถลงการยึดอำนาจออกโทรทัศน์ท่ามกลางเจ้าหน้าที่อีก 9 คนที่ยืนรายล้อมเขาอยู่กล่าวถึงเหตุผลที่กองทัพและหน่วยรักษาความมั่นคงดำเนินการเช่นนี้ว่าเป็นเพราะประเทศกำลังสูญเสียความมั่นคงและขาดธรรมาภิบาล ขณะนี้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะครับว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้ครองอำนาจอย่างไรก็ตามผู้ที่เป็นหัวหน้าหน่วยทหารอารักขาประธานาธิบดีซึ่งก่อเหตุรัฐประหารครั้งนี้มีชื่อว่าพลเอกโอมาทชินินะครับ ประธานาธิบดีบาซูมนั้นกล่าวผ่านโซเชียลมีเดียในเช้าวันพฤหัสบดีว่าเขายืนยันที่จะปกป้องความก้าวหน้าทางประชาธิปไตยที่หามาได้อย่างยากลำบาก เกิดเหตุรัฐประหารเช่นกันนะครับในประเทศมาลีและเบอร์กินาฟาโซซึ่งเป็นอีกเพื่อนบ้านหนึ่งของไนเจอร์ในปี 2020 และ 2022 ตามลำดับ หลังเกิดเหตุล้มล้างรัฐบาลเดิมผู้นำทหารก็ดำเนินความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซียมากขึ้นทั้งยังตัดความเป็นมิตรกับประเทศตะวันตกซึ่งเป็นแนวร่วมเดิมของภูมิภาคนี้ในหลายประเทศอีกด้วยนะครับสั้นๆเกี่ยวกับไทยดีกว่าคุณทรงพจน์ก่อนที่จะเข้าช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้
ครับสำนักข่าวรอยเตอร์สก็รายงานนะฮะบอกว่ารัฐสภาไทยกำหนดวันใหม่เพื่อจัดประชุมให้ลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่
ครับ
4 สิงหาคมแล้วนะครับก็จะต้องมีการติดตามกันต่อไปนะครับว่าในที่สุดแล้วจะมี การลงมติเกิดขึ้นหรือไม่นะฮะเพราะว่ายังต้องดูว่าพฤหัสบดีหน้าเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะมีกำหนดวินิจฉัยคำร้องเรื่องของ
ครับ
พิธานะฮะก็ต้องดูว่าในที่สุดแล้วคำร้องนั้นจะมีผลออกมาอย่างไรครับ
ครับ ยังคงเป็นที่จับตานะฮะของสื่อต่างประเทศเช่นเคยนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับพักสักครู่ครับเรายังมีข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ ครับวันนี้หุ้นตกคุณทรงพจน์ดาวโจนส์ขึ้นมาหลายวันวันนี้ติดลบ 0.67% มาอยู่ที่ 35,282.72 นะครับ
อืม ครับ
S&P ติดลบ 0.64% มาอยู่ที่ 4,537.41 และ NASDAQ ติดลบ 0.55% มาอยู่ที่ 14,000 กับอีก 50 จุดและ.11 นะครับท้ายสุดวันนี้นะครับอย่างที่เกริ่นไปต้นรายการ เหตุใดวงการฮอลลีวูดถึงมีหนังและซีรีส์เกี่ยวกับชาวเอเชียเยอะขึ้นนะครับตามรายงานนี้ได้จากคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยครับ
การทำน้ำแข็งใสสไตล์ไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมด้านวัฒนธรรมที่ซีซีซูผู้อำนวยการค่ายฤดูร้อนไต้หวันในกรุงวอชิงตันใช้เป็นกิจกรรมสอนเด็กๆรวมถึงลูกสาววัย 13 ปีของเธอ
Just got to tuck the edges.
เด็กๆเหล่านี้เป็นลูกหลานของผู้อพยพที่มาจากไต้หวันผู้อำนวยการซูรู้สึกดีที่เยาวชนเหล่านี้ได้เห็นคนเชื้อสายเอเชียอยู่ตามหน้าจอโทรทัศน์และโรงภาพยนตร์ในอเมริกา
I'm really enjoying the representation that is being put into the media.
เอมานูเอล โรเบิร์ตส์ลูกสาวของผู้อำนวยการซูและเป็นนักเรียนที่เข้าร่วมในค่ายฤดูร้อนเธอบอกว่าตัวของเธอนั้นรู้สึกสนุกกับการนำเสนอภาพลักษณ์ที่ถ่ายทอดผ่านสื่อ อย่างเช่นในภาพยนตร์เรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ชาวเอเชียและชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียสามารถเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ หรือว่าซีรีส์เรื่อง American Born Chinese ที่ฉายบนบริการสตรีมมิ่ง Disney Plus ผู้อำนวยการซูรู้สึกถึงประสบการณ์ร่วมจากซีรีส์เรื่องนี้
I remember having my name mispronounced. I absolutely remember having a brand new Asian student,
เธอบอกว่าเธอนั้นจำได้ ตอนที่มีคนออกเสียง
Chinese student actually, come to my elementary school,
ชื่อของเธอผิด เธอยังจำ
and me getting dragged out of class
ได้ตอนที่มีนักเรียนเชื้อสายเอเชียซึ่งเป็น ชาวจีนเข้ามาเรียนในชั้นประถมตัวของเธอถูก
to be the guide for
ดึงออกมาจากการสอนเพื่อช่วยแนะนำนักเรียนใหม่คนนี้
this brand new student.
ผู้ผลิตผลงานบันเทิงในแวดวงฮอลลีวูดถูกกล่าวหาว่าทำการเซ็นเซอร์ตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่พอใจจากรัฐบาลจีนและเพิ่มโอกาสด้านธุรกิจในการทำตลาดภาพยนตร์ในจีนซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่อย่างไรก็ดีครับดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป
They realize that it's not as automatic as they thought. And the kinds of investment and sort of kowtowing
ไบรอัน ฮูอาจารย์ด้านรายการโทรทัศน์และ
that would require was no guarantee that it was going to happen.
ภาพยนตร์จาก San Diego State University ให้สัมภาษณ์กับ VOA ว่าพวกเขาตระหนักดีว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้การลงทุนและการยอมเซ็นเซอร์ตนเองไม่ได้เป็นสิ่งที่รับประกันว่าการอนุมัติจากทางการจีนจะเกิดขึ้น เนื่องจากไม่ได้มีโอกาสที่แน่นอนในการเข้าถึงตลาดจีนผู้สร้างในฮอลลีวูดจึงเลือกที่จะป้องกันตนเองโดยเล่าเรื่องราวของชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียตามแนวคิดสากล
That would require was no guarantee that it was
Some people.
เหยาจาง ยูทูบเบอร์ชาวจีนที่อาศัยในแคนาดา มองว่าการที่ภาพยนตร์และรายการที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย ถูกนำเสนอมากขึ้น สาเหตุหนึ่งอาจมาจากเหตุการณ์ความเกลียดชังที่มีต่อชาวเอเชีย ซึ่งเป็นข่าวพาดหัวในช่วงที่มีการระบาดใหญ่ จางกล่าวนะครับว่าบางคนโดยเฉพาะชาวจีนอยากที่จะบอกให้โลกรู้ว่าเราไม่ได้เป็นสายลับกันทุกคน
Some people, especially Chinese people, wants to show the world that we are not all spies.
นักเรียนในค่ายฤดูร้อนบางคนอยากเห็นการนำเสนอตัวละครที่มีภูมิหลังเหมือนกับเขา
Well, I usually just think of myself as either Asian American or Taiwanese American.
ฟริตตี้เหมิงอธิบายว่าเขามักจะคิดว่าตนเองเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย
I don't really
หรือว่าชาวอเมริกันเชื้อสายไต้หวันเท่านั้น ตัวของเขาไม่คิดว่าตนเองเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายจีนมากนัก
We're seeing a new generation of talent, who's kind of grown up in the industry, since the 90s.
เจสันโค อาจารย์ด้านภาพยนตร์ศึกษาจากฮ่องกง
Reaching that
ชี้ว่าชาวเอเชียเป็นเชื้อชาติและกลุ่มชาติพันธุ์ที่เติบโตเร็วที่สุดในสหรัฐ นอกจากนี้ยังมีชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่ทำงานใน วงการฮอลลีวูดจำนวนมากขึ้น
Kind of reaching that level in the industry where they have that sway.
อีกด้วย โคให้ทัศนะว่าเรากำลังเห็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถเติบโตขึ้นมาในวงการ ตั้งแต่ยุค 90 และยุค 2000 ซึ่งพวกเขาก้าวเข้ามาในระดับที่สามารถมีอิทธิพลในวงการ
We're three generations in, at least on the East Coast, where if a child wants to be something other
ซีซีซูผู้ อำนวยการค่ายฤดูร้อนให้ความเห็นทิ้งท้ายนะครับว่า อย่างน้อยครอบครัวเชื้อสายเอเชียในรุ่นที่ 3 ที่อาศัยอยู่ในฟากตะวันออกของสหรัฐเปิดกว้างมากขึ้น เมื่อลูกสนใจอยากทำอาชีพอื่นนอกเหนือจากหมอ ทนายความ และวิศวกร เราจะไม่กดดันหรือยับยั้งเด็กๆ เพื่อที่จะเปลี่ยนความชอบของพวกเขา ผมคมสันศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ครับและที่จบไปก็เป็นรายการข่าวสดสายตรงวันนี้นะครับผมและคุณทรงพจน์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เด็กๆเพื่อที่จะเปลี่ยนความชอบ
ครับ ก็เป็นรายการข่าววันนี้นะครับสามารถติดตามรายการของเราและอยากจะพูดถึงพอดแคสต์ด้วยนะครับเรา
ผมคมสันศรีธนวิบุญชัย
อืมใช่
มีรายการคุยข้ามโลกที่ออกอากาศ2ครั้งต่อเดือนนะฮะ
ใช่ทั้งทาง YouTube Spotify แล้วรวมทั้งทางเว็บไซต์ด้วยติดตามได้3ช่องทาง
ครับก็เป็นรายการที่คุยถึงเรื่องราวสหรัฐในแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับ